ไม่มีแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักควรทำยังไงดีคะคุณครูวี วันนี้คุณครูวีอยากแบ่งปันนะคะ การสร้างแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนัก ด้วย 2 วิธีการด้วยกันนะคะ วิธีการแรกเป็นวิธีการที่คุณครูวีเนี่ยใช้ ในการเริ่มต้นลดน้ำหนัก แล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบัน ก็คือ การสำรวจตัวเองว่าเรา มีความเสี่ยงอะไร หรือเรากำลังกับเผชิญหน้ากับปัญหาอะไรอยู่นะ ยกตัวอย่างเช่นคุณครูวีเนี่ยตอนที่หนัก 84 กิโลนะคะ สิ่งที่เราเจอมันเป็นสัญญาณ แต่เราก็ยังไม่เอะไม่อานะ ว่าเราพูดเฉยๆเนี่ยเราก็หอบเหนื่อยแล้ว มันมาพีคสุดตอนที่คุณครูวีเนี่ยไปออกหน่วยนะคะ ตรวจโควิด-19 ในหมู่บ้านเนาะไปตรวจ ATK ในหมู่บ้าน มีคนมาตรวจประมาณ 600 กว่าคน คือคนมาแน่นมาก และเป็นหมู่บ้านที่มีการระบาดด้วยตอนนั้นคุณครูวี 84 กิโล แล้วออกไปใส่ชุด PPE ปรากฏว่า ไม่ได้ใส่มานานใช่ไหมคะรอพอใส่เริ่มใส่รูดซิปขึ้นมาเท่านั้นแหละนะคะ หลังจากที่ใส่ N95 ใช่ป่ะรูดซิปขึ้นหายใจไม่ออกค่ะท่านหน้าเหลืองแล้วจะเป็นลมหายใจไม่ออกเกือบตาย มันเป็นสัญญาณบอกว่าร่างกายของเราเนี่ยแย่แล้วการ ระบบ หายใจการแลกเปลี่ยนออกซิเจน คือข้างในมันแย่แล้วต้องถอดชุด PPE ออก กลัวติดโควิด ก็กลัวกลัวหายใจไม่ออกกลัวตายก็กลัว อันนั้นเป็นนาทีที่คุณครูวีคือต้องแบบ ตัดสินใจเลยว่าถ้าขืนฉันยังปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันตายแน่นอน นะคะ ให้เราสำรวจตัวเองว่าเรามีสัญญาณอะไรที่เป็นความเสื่อมเป็นความแย่เป็นความป่วยของร่างกายไหมนะคะ แล้วลองคิดต่อว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราจะไปฉีดยาเบาหวานไหมหรือเราจะกินยาความดันตลอดชีวิตหรือเปล่านะคะ ให้คุณลองสำรวจตัวเอง นะคะ ซึ่งเชื่อว่าคุณเจอแน่นอน หรือถ้ายังไม่มีสัญญาณอะไรเลยบ่งบอกออกมาเลยนะคะ ก็ให้คุณใช้วิธีที่ 2 ก็คือปักหมุด ถ้าเราโอเคยังทุกอย่างยังดีอยู่ยังไม่ฟ้องนะ ซึ่งแต่จริงๆอ่ะมันมีอะไรบางอย่างอยู่ในร่างกายคุณแหละ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันยังไม่แสดงออกมาเฉยๆหรือคุณยังหามันไม่เจอ ให้คุณใช้วิธีที่ 2 คือปักหมุดภาพที่คุณต้องการ หุ่นที่คุณต้องการสุขภาพที่คุณต้องการ นะคะ และจินตนาการให้ได้แบบนั้นแหละ เป็น 2 วิธีนะคะ ที่คุณสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ เพราะสิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะ ในชีวิตของคนเรา สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือสุขภาพนะ เขาจะอยู่กับเราไปจนลมหายใจสุดท้าย ถ้าเราดูแลเขาดีนะคะ เขาก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับตัวเรานะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีแรงบันดาลใจ ในการลดน้ำหนักในการสร้างสุขภาพนะคะ คุณครูวีเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดบวก กดหัวใจให้ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย